อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม หลากหลายความบันเทิง หลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHILL Channel
ชมตะวันขึ้นนะครับ ถ้ามาเขาค้อก็อย่าลืม ยังบ่จะพักไหนก็อย่าลืมชายค้อโฮนะครับ บริการที่พักนักท่องเที่ยวบริการเป็นกันเอง ที่นี่ก็ร่มเย็นดีสบายนะครับ มีบรรยากาศบรรยากาศเย็นๆ
สวีดัสสวัสดีครับ ผม ACHILL Channel สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกท่าน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือมาในภาษาลม ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวเขาค้อ เขาบอกว่านอนเขาค้อพักเขาค้อหนึ่งคืน อายุยืนยาวหนึ่งปี เข้าบ่งอเข้าค้อก็ได้ณตอนนี้ผมอยู่ที่อยู่ที่จุดบริการที่พักบ้าน จุดบริการที่พักเขาค้อชายค้อโฮ จุดบริการที่พักกางเต็นท์ชมทะเลหมอกและตะวันขึ้น ที่พักชายค้อโฮ เป็นจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยว ดูวิวสวยๆ ทะเลหมอกใกล้สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งได้แก่เข้าพระตำหนัก เขาค้อหอสมุด นานาชาติ พิพิธภัณฑ์อาวุธ ฐานที่อนุสาวรีย์ผู้เสียสละ จุดชมวิวเขาค้อ จุดชมวิวเขาตะเกียง จุดชมวิวเขาซับตะเคียน เดินทางไปถึงที่ท่องเที่ยวอื่นๆได้ง่ายโดยอุทยานแห่งชาติ ทุ่งแสลงหลวง หนองแม่นา น้ำตกสีดิบ ทุ่งกังหันลม เจดีย์กาญจนาภิเษก พระธาตุผาซ่อนแก้ว โรงเตี๊ยม หมู่บ้านเขกน้อย และที่นี่คือจุดการเริ่มต้นของการเที่ยวท่องเที่ยว ก็มื้อนี้ก่อนจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ก่อนจะไปดูทะเลหมอก ผมก็พาพี่น้องมาเบิงห้องพัก ชายค้อนะครับ ที่สนับสนุนที่พักชายค้อคือ ชายค้อโฮ จุดบริการที่พักบ้านเดียว ให้สำหรับการท่องเที่ยวนะครับ ก็ตามผมไปเบิ่งเลยครับ สวัสดีครับ พี่น้องที่น่ารักทุกท่าน มื้อนี้ ก่อนจะไปชมทะเลหมอก ผมก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ชายค้อโฮ บริการที่พักราคาบ่แพง บรรยากาศสวยๆงามนะครับ บริการที่พักบ้านเดียวนะครับ นี่คือบ้านเดียวที่ผมนอนเมื่อคืนนี้ ชายหอโฮ ราคาย่อมเยานะครับบ่ถึงพันแต่ที่พักสบายนะครับ ชายหอโคก็ราคาประมาณ ชายคอคอโฮก็ราคาประมาณเจ็ดร้อยนะครับ ต่อคืน ผมก็จะพาพี่น้องเดินขึ้นไปเบิง ด้านในนะครับ ที่พัก ห้องสะดวกสบาย ที่นี่บ่ต้องติดแอร์ก็ได้ครับ เนื่องจากบริการเนื่องจากอากาศเย็นสบายนะครับ ผมนอนโดยบ่ต้องเปิดพัดลมเมื่อคืนนี้ก็สบาย ราคาก็บ่แพงนะครับ คืนละเจ็ดร้อย บรรยากาศก็อย่างดี ห้องน้ำสะอาดนะครับ ห้องผมก็เขียวขจีนะครับ หน้าห้องก็มีจุดชมวิว ยามเช้ามารับบริการยามเช้านะครับ ชายหอยังมีการบริการให้นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ คอยดูชมตะวันขึ้นนะครับ
ถ้ามาเขาค้อก็อย่าลืม ยังบ่จะพักไหนก็อย่าลืม ชายค้อโฮนะครับ บริการที่พักนักท่องเที่ยวบริการเป็นกันเอง ที่นี่ก็ร่ม เย็นดีสบายนะครับ มีบรรยากาศ บรรยากาศเย็นๆที่นี่ก็เย็นสบายทั้งปีนะครับ แล้วข้างผมก็ยังมีบ้านเดี่ยวอีกหนึ่งหลังที่ ไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยว ที่สนใจมาเป็นคู่นะครับ ห้องพักที่ผมนอนอยู่นี้ก็ มี คืนนี้ก็มีนอนได้สองคนนะครับ ราคาก็เป็นกันเอง ราคาแค่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยบาทนะครับ หารสองแล้วก็เหลือแค่คนละ สามร้อยห้าสิบนะครับ ที่นี่ก็มีทะเลหมอกกำลังขึ้นนะครับ ผมก็จะพามาพาพี่น้องมาเบิง มีทะเลหมอกให้พี่ให้นักท่องเที่ยวเบิงที่ชายหอโฮแล้วก็ยังมีพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เราก็มารอเบิงว่าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้น ที่เขาค้อจะมีความสวยงามขนาดไหน ตอนนี้บรรยากาศยามเช้านะครับ ประมาณหกโมงครึ่ง มี ที่ผมมานี้ก็คือ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ช่วงเดือนตุลาจะเข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศก็เย็นเย็นสบาย มีบาง คนบอกนะครับ ว่าพักเขาค้ออายุยืนยาวหนึ่งปี อีกสโลแกนหนึ่งคือเข้าบ่งอเข้าคอก็ได้นะครับ บ้านเขาค้อโฮก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นการเที่ยวนะครับ มีเข้าพระตำหนัก อนุสาวรีย์ผู้เสียสละ เข้าพระตำหนักเขาค้อสมเด็จย่าอนุสาวรีย์ ผู้เสียสละ จุดการเริ่มต้นจากการเที่ยวนะครับ จุดเริ่มต้นเที่ยวโดยดู ชีวิออกสวยๆไกลสถานที่ท่องเที่ยว เข้าพระตำหนักสมเด็จย่า หอสมุดแห่งชาติ พิพิธภัณฑ์อาวุธ อนุสาวรีย์ผู้เสียสละ จุดชมวิวเขาค้อ จุดชมวิวเขาตะเกียง แฮะ เขาตะเกียงแงะนะครับ อนุสาวรีย์ ผู้เสียสละนะครับ ซึ่งก็บ่อยู่ไกลกันมาก อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง หนองแม่นา น้ำตกสีดิบ ทุ่งกังหันลม เจดีย์กาญจนาภิเษก วัดผาซ่อนแก้วนะครับ ก็ เบิ่งบรรยากาศก็ผมก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้หกโมงแล้วพระอาทิตย์ก็ประมาณขึ้นประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ แต่ผมก็จะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ ซึ่งมีความสวยงาม ที่พักสบายสะดวกสบายนะครับ เย็นดีเมื่อคืนนี้ก็มีฝนเมื่อวานนี้ก็มีฝนตกลงมาปล่อยๆนะครับ หมอกก็เริ่มขึ้นแล้ว นี่ก็วิวสวยงามนะครับ นี่ก็ได้สายแล้วนะครับ เนื่องจากอากาศปิดนะครับ พระดวงอาทิตย์ก็ยังมาขึ้นแปดโมงกว่าแล้วนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องไปเที่ยว จุดจุดเที่ยวจุดต่อไปนะครับ ขอขอบคุณ บ้านพักที่พัก ชายค้อโฮมนะครับ ที่สนับสนุนที่พักเฮาวันนี้ ผมก็จะพาพี่น้องเดินเบิ่งบรรยากาศ รอบๆของ ชายหอโฮมนะครับ นี่คือบรรยากาศ รอบๆของบ้านพักจุดกลางเต็นท์ชายหอ หอชายค้อโฮมนะครับ ราคาเป็นกันเองวิวหลักล้านนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ นี่คือบรรยากาศของ บ้านพักจุดพัก ชาย ค้อโฮมนะครับผมก็จะถ่ายให้พี่น้องเบิง ซึ่งบรรยากาศก็ร่มเย็นนะครับมีบ้านเดียวให้บริการ มีห้องพักให้บริการนะครับราคาก็เป็นกันเอง ราคาหลักร้อยวิวหลักล้านนะครับ ชายค้อโฮม บริการที่พักจุดกลางเต็นท์จุดชมวิวทะเลหมอกยามเช้า ชม พระอาทิตย์ขึ้นนะครับมื้อนี้ซึ่งมีฝนตกลงมาบรรยากาศปิด ทำให้เรา เห็น พระอาทิตย์นะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆของ ที่พักชายค้อโฮมนะครับ พักสบายมี ไวไฟ พร้อม ชายค้อโฮมบริการที่พัก ที่กางเต็นท์จุดชมทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้นแสงอรุณนะครับ ใครสนใจยัง ยังบ่มีที่พักก็ โทรติดต่อ ที่พักได้ ตามเบอร์นี้นะครับ คลิปนี้ผมก็จากพี่น้องไปแล้วนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องไปจูจุดชมวิวจุดต่อไปนะครับ มื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณชายหอ ชายค้อโฮมนะครับ ที่บริการที่พักจุดกลางเต็นท์บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบายดีนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel นะครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาพักที่ชายค้อ ชายค้อโฮม จุดบริการที่พักจุดกางเต็นท์ วิว ดูชมทะเลหมอกยามเช้า มีพระอาทิตย์ที่ขึ้นที่สวยงามแต่เสียดายมื้อนี้อากาศปิดนะครับ พระอาทิตย์ยังบ่ขึ้น ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม กดไลค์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 กดแชร์กดแชร์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งชมกันอีกนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ACHILL Channel ครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อบายบายครับ